ในดงป่าชายแดนไทยกัมพูชา มีสถานที่ที่ได้รับการเล่าขานกันอย่างลึกลับและน่าสะพรึงกลัว ชื่อของมันคือโป่งดินดำ ทุกคนที่ได้ยินชื่อแห่งนี้มักจะหันมามองด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพราะมันไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ที่มีสัตว์ใหญ่หายากหรือทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ แต่ยังเต็มไปด้วยความลับที่มืดมน และคำสาปที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ หลายปีที่ผ่านมา พรานที่กล้าเข้าไปล่าสัตว์ในโป่งดินดำ ต่างก็หายสาบสูญไปในป่า บางคนยังไม่ได้กลับออกมา บางคนกลับมาแต่ไม่เหมือนเดิม สถานที่นี้มีอำนาจเหนือธรรมชาติที่ดึงดูดผู้คนเข้าไปโดยไม่อาจห้ามปรามได้ แม้แต่พรานรุ่นเก่าที่มีประสบการณ์มากมาย ก็ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ พรานชิดหนึ่งในพรานที่เก่งกาจและมีชื่อเสียงในหมู่พรานป่าของชายแดนไทยกัมพูชา ได้รับคำขอจากลูกศิษย์สองคนของเขาคือน้อยและเดี่ยว ให้พาพวกเขาไปล่าสัตว์ที่โป่งดินดำ พรานชิดรู้ดีว่าการเดินทางไปที่นั่นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยความที่เขามีประสบการณ์และรู้จักป่าทุกซอกทุกมุม เขาจึงยอมรับคำขอของลูกศิษย์ทั้งสอง แต่สิ่งที่พวกเขาจะได้พบในโป่งดินดำ จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล ความลับที่ถูกปิดบังอยู่ในป่าลึกแห่งนี้ รอคอยให้พวกเขาค้นพบ และคำสาปที่ลึกลับยังคงรอการเปิดเผยในความมืดมิดของโป่งดินดำ การเดินทางครั้งนี้จะไม่เหมือนที่ใดในโลก นี่คือการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความลี้ลับ และอันตรายที่ไม่อาจคาดเดาได้ เขาใช้ชีวิตในป่ามาหลายสิบปี รู้จักทุกซอกมุมของป่าใหญ่อย่างดี คืนนี้เขาได้รับคำขอจากลูกศิษย์สองคน คือน้อยกับเดี่ยวให้พาไปล่าสัตว์ที่โป่งดินดำ โป่งแห่งนี้เป็นสถานที่ลับที่พรานรุ่นเก่าร่ำลือว่ามีสัตว์ใหญ่มากมาย แต่ก็เต็มไปด้วยเรื่องลี้ลับและอาถรรพ์ เส้นทางไปโป่งดินดำไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องเดินผ่านป่าดิบทึบหลายวัน ผ่านลำห้วยและต้องปีนเขาอีกช่วงหนึ่ง ระหว่างทางพรานชิดเตือนลูกศิษย์ว่าโป่งดินดำไม่เหมือนที่อื่น มีพรานหลายคนหายสาบสูญไปโดยไม่มีร่องรอย เดี่ยวหัวเราะเยาะคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่า แต่พอน้อยสังเกตเห็นร่องรอยกิ่งไม้หัก เป็นทางยาวคล้ายมีบางอย่างใหญ่โต ลากตัวอะไรบางอย่างไปก็เริ่มหวั่นใจ เมื่อเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ พวกเขาพบซากกวางที่เหลือเพียงโครงกระดูก ขนของมันหล่นกระจายเต็มพื้นเหมือนถูกกระชากออกด้วยพละกำลังมหาศาล พรานชิดเดินเข้าไปตรวจดูใกล้ๆ ดวงตาของเขารีลงราวกับพบสิ่งผิดปกติ น้อยและเดี่ยวไม่กล้าแม้แต่จะเดินเข้าไปใกล้ บรรยากาศเริ่มตึงเครียดอย่างบอกไม่ถูก หลังจากเดินทางมาสามวันพวกเขาก็มาถึงโป่งดินดำ มันเป็นพื้นที่กว้างที่เต็มไปด้วยดินดำสนิท และเต็มไปด้วยร่องรอยของสัตว์ป่าทั้งกวางเก้ง และรอยเท้าของสัตว์ขนาดใหญ่อย่างช้างและกระทิง แต่พรานชิดขมวดคิ้ว เพราะมีรอยเท้าอีกแบบหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันเหมือนรอยเท้าคนแต่ขนาดใหญ่ผิดปกติ คืนนั้นพรานชิดน้อยและเดี่ยว ขึ้นไปนั่งห้างบนต้นไม้สูงเพื่อรอสัตว์ออกมากินโป่ง ความเงียบของป่าทำให้บรรยากาศยิ่งวังเวงกว่าปกติ เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงแต่ไม่มีสัตว์ตัวใดออกมา ทั้งที่ควรมีเก้งหรือหมูป่าเดินมากินโป่งบ้าง ขณะที่ทั้งสามนั่งเงียบ เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากป่าด้านล่าง มันเป็นเสียงแปลกๆคล้ายเสียงคนพูดกัน แต่ไม่ชัดเจนพรานชิดขมวดคิ้ว น้อยหันไปถามว่าเสียงอะไรครับพ่อใหญ่ พรานชิดเพียงทำมือให้เงียบ แล้วจ้องมองไปยังความมืด ทันใดนั้นเงาตะคุ่มของบางสิ่งก็โผล่ออกมาจากแนวต้นไม้ มันสูงใหญ่และเคลื่อนที่ได้เงียบจนน่าขนลุก เดี่ยวเริ่มตัวสั่นโดยไม่รู้ตัวพรานชิดคว้าปืนแน่นหัวใจเต้นแรงขึ้น อย่าขยับพรานชิดกระซิบบอกเบาๆ เงาประหลาดนั้นเคลื่อนตัวไปช้าๆแล้วหายลับไปในความมืด แต่ความรู้สึกเหมือนถูกเฝ้ามองยังคงอยู่ตลอดทั้งคืน พรานชิดไม่ได้พูดอะไรเขาเพียงเฝ้ามองอย่างเงียบๆ น้อยและเดี่ยวแทบไม่กล้ากระพริบตา พวกเขาได้แต่ภาวนาให้คืนนี้ผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่บางสิ่งในป่ากำลังรอพวกเขาอยู่ในความมืดมิด รุ่งเช้าพรานชิดไต่ลงจากห้างช้าๆ พร้อมทั้งสำรวจพื้นที่โดยรอบ น้อยกับเดี่ยวเดินตามอย่างระแวดระวัง สิ่งที่พวกเขาพบทำให้ทุกคนขนลุก รอยเท้าประหลาดขนาดใหญ่ ปรากฏเป็นทางยาวไปสู่แนวป่าด้านล่าง นี่มันไม่ใช่รอยสัตว์ธรรมดา พรานชิดพึมพำ นั่งยองๆใช้นิ้วแตะลงไปในรอยนั้น เดี่ยวหน้าซีดน้อยกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก รอยเท้านั้นมีลักษณะคล้ายรอยเท้าคนแต่มีขนาดใหญ่ผิดปกติ และรอยเท้าเหล่านั้นไม่ได้เดินเรียบๆไปตามทาง แต่มันมีบางส่วนที่เหมือนถูกลากบางสิ่งไปด้วย มันมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่น้อยพูดเสียงสั่น พรานชิดเงยหน้าขึ้น สายตาคมของเขามองไปรอบๆอย่างระวัง คืนนี้เราจะเฝ้าดูอีกครั้งแต่ถ้ามีอะไรผิดปกติ เราจะถอนตัวออกจากที่นี่ทันที ระหว่างที่พวกเขากำลังตรวจสอบรอบๆโป่งดินดำ เดี่ยวก็พบรอยเลือดจางๆบนพื้น มันไม่ใช่เลือดของสัตว์ที่ถูกล่าแต่มันเหมือนถูกพามาจากที่อื่น และที่แปลกไปกว่านั้นคือมันนำไปสู่ป่าทึบด้านใน ซึ่งไม่มีใครกล้าเข้าไปพรานชิดกำปืนแน่น ดวงตาของเขามีประกายเคร่งเครียดน้อยกับเดี่ยวพยักหน้ารับรู้ แม้จะกังวลใจแต่พวกเขาก็ยังไว้ใจพรานชิดคืนนั้นพวกเขาขึ้นไปนั่งห้างอีกครั้ง โดยที่ความเงียบของป่าเริ่มบอกใบ้ว่ามีบางสิ่งกำลังจับตามองพวกเขาอยู่ในความมืดมิดและคืนนี้อาจเป็นคืนที่พวกเขาจะได้รู้ว่าโป่งดินดำซ่อนความลับอะไรไว้กันแน่ ฟ้าค่อยๆมืดลงขณะที่พรานชิดน้อยและเดี่ยวขึ้นไปนั่งห้างกันอีกครั้ง คืนนี้แตกต่างจากคืนก่อน บรรยากาศรอบตัวดูวังเวงยิ่งขึ้น หมอกหนาจางๆลอยต่ำปกคลุมโป่งดินดำจนมองเห็นอะไรได้ไม่ชัดเจน แสงจันทร์ที่ควรส่องลงมากลับดูมัวหมองเหมือนถูกบดบังด้วยบางสิ่ง พรานชิดยกปืนขึ้นประทับบ่า สายตาจับจ้องไปยังแนวป่าด้านล่าง น้อยและเดี่ยวจับปืนตัวเองแน่นเช่นกัน แต่ยิ่งเวลาผ่านไปความเงียบก็ยิ่งกดดันทั้งสามคน ไม่เหมือนกับป่าธรรมดาที่แม้จะเงียบแต่ยังมีเสียงแมลงและเสียงสัตว์เล็กๆแต่คืนนี้มันเงียบเสียจนได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจของตัวเอง จู่ๆลมเย็นวูบหนึ่งก็พัดมาจากแนวป่าด้านหลัง นำพากลิ่นแปลกประหลาดบางอย่างมาด้วยกลิ่นเหม็นสาบคล้ายกลิ่นเนื้อเน่าผสมกับกลิ่นดินเปียกเดี่ยวยกแขนขึ้นปิดจมูก น้อยเองก็เบือนหน้าหนี พรานชิดขมวดคิ้วแน่น นี่มันกลิ่นอะไรกันครับพ่อใหญ่ น้อยกระซิบเบาๆพรานชิดไม่ตอบแต่กลับจ้องไปยังหมอกเบื้องหน้าทันใดนั้นเขาเห็นเงาตะคุ่มของบางสิ่งเคลื่อนผ่านหมอกไปอย่างช้าๆเงานั้นสูงเกินกว่าจะเป็นคนและเคลื่อนไหวผิดธรรมชาติมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นพรานชิดกระซิบเสียงต่ำอย่ากระพริบตาเด็ดขาดทั้งสามคนจ้องมองไปยังจุดเดียวกัน เงานั้นยังเคลื่อนที่ต่อไปอย่างเงียบเชียบแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาขนลุกคือ มันไม่ได้เดินเหมือนสัตว์ทั่วไป เงาดำตนนั้นเหมือนลอยต่ำๆอยู่เหนือพื้นดิน แล้วจู่ๆเงานั้นก็หยุดนิ่ง เงียบเงียบสนิทจนทั้งสามคนแทบหยุดหายใจ เดี่ยวเริ่มตัวสั่นเล็กน้อยมือที่จับปืนไว้เริ่มเปียกเหงื่อ ขณะที่น้อยพยายามเพ่งสายตามองให้ชัดขึ้น แต่แล้วเขาก็ต้องเบิกตากว้าง เอ เมื่อจู่ๆเงานั้นหันมามองตรงมาอย่างห้างที่พวกเขานั่งอยู่ มันรู้ว่าเรามองมัน พรานชิดพูดเบาๆทันใดนั้นเองเงาดำตนนั้นก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วผิดปกติพุ่งตรงไปยังต้นไม้ที่พวกเขาอยู่ เกาะให้แน่นพรานชิดตะโกนขณะคว้าปืนขึ้นเตรียมยิง แต่ก่อนที่เขาจะเหนี่ยวไกเสียงคำรามแหลมสูงก็ดังก้องป่า ราวกับเสียงของบางสิ่งที่ไม่ใช่สัตว์และไม่ใช่มนุษย์เสียงนั้นแผ่ซ่านไปทั่วทำให้เดี่ยวถึงกับเอามือปิดหูน้อยหน้าซีดเผือด เงาดำพุ่งมาถึงโคนต้นไม้ที่พวกเขาอยู่ ก่อนจะหายไปในเงามืดราวกับละลายเข้าไปกับความมืดมิดของป่า ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบงันอีกครั้งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พรานชิดค่อยๆลดปืนลงหัวใจเต้นแรง น้อยและเดี่ยวหันมามองหน้ากัน ทั้งสองคนยังคงตัวแข็งด้วยความตกใจ คืนนี้เราจะไม่ยิงอะไรทั้งนั้น พรานชิดกล่าวเสียงหนักแน่น ถ้ามันมาอีก เราต้องระวังตัวให้มากกว่าเดิม แล้วคืนนี้จะจบลงอย่างไร และสิ่งที่พวกเขาเผชิญคืออะไรกันแน่ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า ความเงียบกลับมาครอบคลุมป่าอีกครั้งหลังจากเงาดำปริศนาหายไป พรานชิดยังคงจ้องมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง น้อยและเดี่ยวยังคงตัวแข็งไม่กล้าขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย มันคืออะไรกันแน่พ่อใหญ่ เดี่ยวกระซิบถามน้ำเสียงสั่นไหว พรานชิดไม่ตอบในทันที ดวงตาคมของเขายังคงจับจ้องไปยังแนวป่าเหมือนกำลังชั่งใจ ก่อนจะเอ่ยเสียงต่ำว่าไม่รู้แต่มันไม่ใช่สัตว์ธรรมดา ลมเย็นยะเยือกพัดมาปะทะผิวกาย ทำให้พวกเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่มองไม่เห็น ราวกับว่าป่าแห่งนี้กำลังเฝ้าจับตามองพวกเขาอยู่ ขณะที่ทั้งสามนั่งนิ่งเงียบเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นใต้ต้นไม้ มันเป็นเสียงกระซิบแผ่วเบาฟังดูคล้ายเสียงคนพึมพำ แต่มันไม่ใช่ภาษาใดที่พวกเขาเคยได้ยิน พรานชิด เสียงนั้นเรียกชื่อของพรานชิดชัดเจน น้อยและเดี่ยวเบิกตากว้าง หันไปมองพรานชิดเป็นจังหวะเดียวกับที่พรานเฒ่าขมวดคิ้วแน่น กำปืนในมือแน่นขึ้นกว่าเดิม ใครอยู่ข้างล่าง พรานชิดตะโกนถาม เงียบไม่มีเสียงตอบกลับ แต่แล้วเสียงกระซิบนั้นก็ดังขึ้นอีก ลงมา ลงมาเถอะ น้ำเสียงนั้นเย็นเยียบขนลุก และเต็มไปด้วยแรงดึงดูดประหลาด มันดังมาจากด้านล่างห้าง ราวกับว่ามีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ใต้เงาต้นไม้ และพยายามล่อให้พวกเขาลงไป เดี่ยวเริ่มหายใจติดขัดน้อยมือเย็นเฉียบ พวกเขาหันไปมองพรานชิดด้วยความหวาดหวั่น พรานชิดสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะกระซิบสั่งลูกศิษย์ทั้งสองว่า อย่าขยับอย่าตอบโต้ และห้ามลงไปเด็ดขาด เสียงกระซิบเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแผ่วเบาราวกับกำลังเยาะเย้ย และทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากแนวป่าด้านนอก มันกำลังเดินมาหาพวกเขา เสียงฝีเท้าหนักๆกำลังใกล้เข้ามา เสียงใบไม้แห้งและกิ่งไม้เล็กๆถูกเหยียบดังกรอบแกรบพรานชิตรีตาลงจับปืนแน่นกว่าเดิม ขณะที่น้อยกับเดี่ยวแทบจะกลั้นหายใจนั่งนิ่งไม่กล้าขยับ มันมาแล้วพรานชิดกระซิบแผ่วเบา แต่เสียงนั้นกลับฟังดูหนักแน่น ในเงามืดใต้ต้นไม้สูงใกล้กับโป่งดินดำ เงาร่างบางอย่างค่อยๆปรากฏขึ้น มันสูงใหญ่กว่ามนุษย์ปกติตัวของมันคล้ายถูกปกคลุมไปด้วยเงามืด และไม่มีดวงตาหรือใบหน้าที่มองเห็นได้ชัดมันยืนอยู่ตรงนั้นเฝ้าจับจ้องมาที่พวกเขา น้อยตัวสั่นขณะที่เดี่ยวเริ่มหายใจถี่ขึ้น พวกเขาอยากจะร้องถามว่ามันคืออะไรแต่ไม่มีใครกล้าส่งเสียง พรานชิดเพ่งมองเงานั้นอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะก้มลงกระซิบกับลูกศิษย์ของตน อย่ามองสบตามันอย่าทำเสียง เดี่ยวเบือนหน้าหลบแทบจะในทันที แต่น้อยยังคงจ้องมองด้วยความหวาดกลัว แล้วจู่ๆเงาปริศนาก็เริ่มขยับมันก้าวเดินออกมาจากเงามืด เสียงฝีเท้าของมันดังหนักแน่นทุกก้าวที่มันย่างเข้ามาใกล้ พรานชิดเสียงกระซิบเย็นยะเยือกดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังชัดเจนราวกับว่าอยู่แค่ปลายจมูกของพวกเขา น้อยสะดุ้งสุดตัวเผลอเอามือกำปืนจนแน่น เดี่ยวหน้าซีดเผือดมองพรานชิดอย่างต้องการคำตอบพรานชิดยังคงสงบนิ่งจ้องมองเงานั้นด้วยสายตาแข็งกร้าวก่อนจะสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดออกมาเสียงเรียบ มึงต้องการอะไร เงานั้นเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะออกมาเบาๆมันเป็นเสียงหัวเราะที่ฟังแล้วชวนขนลุกออกไปจากที่นี่คืนนี้ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ สิ้นเสียงนั้นเงาปริศนาก็หายไปในความมืด ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่มาก่อน ทิ้งไว้เพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้และความเงียบงันของป่าใหญ่ น้อยและเดี่ยวหันมามองพรานชิดด้วยสีหน้าหวาดหวั่น พ่อใหญ่เราจะทำยังไงกันต่อ น้อยเอ่ยเสียงเบาหวิว พรานชิดกำปืนแน่นก่อนจะหันมาพูดกับลูกศิษย์ของตนด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คืนนี้เราจะไม่ลงจากห้างจนกว่าฟ้าจะสาง น้อยและเดี่ยวพยักหน้ารับทั้งสามคนยังคงนั่งนิ่งอยู่บนห้างไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย คืนที่ยาวนานยังคงดำเนินต่อไปโดยที่พวกเขารู้ดีว่า บางสิ่งกำลังเฝ้าจับตามองพวกเขาอยู่ และคืนนี้อาจเป็นคืนสุดท้ายที่พวกเขาจะรอดกลับออกจากโป่งดินดำ รุ่งสางมาเยือนอย่างเชื่องช้าท้องฟ้าจากดำสนิทเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาหม่น พรานชิดยังคงจ้องมองไปในป่าทึบด้วยสายตาไม่ละจากเป้าหมาย ส่วนน้อยกับเดี่ยวยังตัวแข็งค้างอยู่กับที่ แม้ว่าทั้งสองจะไม่ได้พูดอะไร แต่ดวงตาของพวกเขาสะท้อนถึงความหวาดกลัวและความสับสน พรานชิดถอนหายใจยาวก่อนจะกล่าวขึ้นเบาๆเราจะไม่รออีกต่อไป หมายความว่ายังไงครับพ่อใหญ่ น้อยถามเสียงแผ่ว ถึงเวลาถอนตัวแล้วพรานชิดเอ่ยเสียงหนักแน่น ถ้าเรายังอยู่ที่นี่นานกว่านี้บางทีเราอาจไม่ได้กลับออกไป ไม่มีใครคัดค้านน้อยและเดี่ยวพยักหน้าพร้อมกัน พวกเขาเร่งเก็บข้าวของลงจากห้าง แล้วมุ่งหน้ากลับเส้นทางเดิมที่เดินเข้ามา แต่เมื่อพวกเขาเดินไปได้เพียงไม่กี่ก้าว พรานชิดก็ต้องหยุดชะงักดวงตาของเขาจ้องไปที่พื้นเบื้องหน้า รอยเท้าขนาดใหญ่ที่พวกเขาเห็นเมื่อคืนก่อนตอนนี้มันเพิ่มจำนวนขึ้น และที่น่ากลัวกว่านั้นคือมันล้อมพวกเขาไว้ทุกด้าน เราถูกล้อมไว้แล้วเดี่ยวพูดเสียงสั่นขณะกำปืนแน่น พรานชิดสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วเอ่ยขึ้น จำที่กูบอกไว้เมื่อคืนได้ไหมอย่าทำเสียง อย่าหันกลับไปมองและอย่าวิ่ง ทั้งสามคนค่อยๆเดินไปข้างหน้า แม้ว่าข้างหลังจะมีเสียงกิ่งไม้หักเสียงฝีเท้าแปลกๆตามมาติดๆพวกเขาไม่ได้หันกลับไปมอง เพราะรู้ดีว่าหากหันกลับไป อะไรบางอย่างอาจกำลังรอพวกเขาอยู่ แต่ทันใดนั้นเองลมแรงก็พัดผ่านมาวูบใหญ่ พื้นดินสั่นสะเทือนเล็กน้อย น้อยเผลอเหลือบมองข้างหลังเพียงเสี้ยววินาที และสิ่งที่เขาเห็นทำให้ขาแทบทรุด เงาร่างสูงใหญ่นับสิบตนยืนเรียงรายกันอยู่ในป่า ดวงตาของพวกมันเป็นสีแดงก่ำและในมือของพวกมันถืออาวุธบางอย่างที่คล้ายหอกไม้ พวกมันไม่ขยับไม่ส่งเสียงราวกับรอให้พวกเขาทำพลาดเพียงครั้งเดียว เร็วเข้าพรานชิดเร่งฝีเท้าน้อยรีบหันกลับมาและเดินต่อโดยไม่หันไปมองอีกพวกเขาเดินฝ่าออกจากโป่งดินดำ โดยมีเงาประหลาดเหล่านั้นเฝ้ามองจนกระทั่งพวกเขาออกจากเขตป่า และทันทีที่พวกเขาข้ามพ้นแนวเขตป่าดงดิบเสียงฝีเท้าทั้งหมดก็เงียบลงลมสงบลงอย่างน่าประหลาดทุกอย่างกลับมาเงียบสนิทเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น พรานชิดหยุดยืนหันไปมองป่าที่พวกเขาเพิ่งหนีออกมาก่อนจะพึมพำเบาๆ คำสาปของโป่งดินดำ มันคืออะไรกันแน่ครับพ่อใหญ่ เดี่ยวถามน้ำเสียงยังคงตื่นกลัว พรานชิดหันมามองลูกศิษย์ทั้งสองก่อนจะถอนหายใจยาว ไม่มีใครรู้แน่ชัดเขาตอบแต่กูมั่นใจว่า พวกเรารอดมาได้เพราะเราไม่ฝ่าฝืนกฎของมัน น้อยและเดี่ยวกลืนน้ำลายพร้อมกัน พวกเขามองป่าด้านหลังเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเดินตามพรานชิดกลับออกจากป่าด้วยความรู้สึกที่ไม่มีวันลืม โป่งดินดำยังคงอยู่ที่นั่นพร้อมกับความลับดำมืดที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย และสำหรับพวกเขานี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเข้าไปในป่าต้องห้ามแห่งนี้ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาฟังเรื่องเล่าจากพระจันทร์เต็มดวงของพวกเราหวังว่าพวกท่านจะชื่นชอบ และได้รับความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา พัฒนาผลงานต่อไป ขอบคุณจากใจครับ